ทีนี้หลักการวางแผนการซ้อมก็มาดูตัวอย่างตารางซ้อมครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวอาจารย์ว่าให้ฟังเลยว่า วิ่งอาทิตย์ละ5วันพอ นะแล้วก็ซ้อมนะฮะวันจันทร์เราวิ่งวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์พักเสาร์วิ่งนะวิ่งอีกวันหนึ่งแล้วอาทิตย์ก็พัก2วันนะฮะนี่อาจารย์มีวันพักให้2วันวันจันทร์นี่เป็นวันซ้อมเบาๆเพราะวันเสาร์ นะครับเราวิ่งหนักมาวันอาทิตย์เราพักวันจันทร์เราก็ไม่ได้หยุดพักต่อเราซ้อมเบาๆเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายอันนี้เป็นหลักทางวิชาการกีฬาเลยนะครับ วันอังคารนี้เราซ้อมหัวใจให้เหนื่อยเลย ซ้อมนะครับที่เรียกว่าเขาเรียกว่า intensity อ่ะนะครับเดี๋ยวปัจจุบันนี้มันมีที่เรียกว่า HIIT H I T T นะครับซ้อมแบบมีคลิปเยอะแยะเลยนะฮะถ้าเราเดี๋ยวเราซ้อมข้างนอกไม่ได้เลยซ้อม HIIT ตัวนี้ก็คือให้หัวใจมันแบบเหนื่อยหอบเลยอ่ะอย่างปัจจุบันนี้อาจารย์ก็โดดเชือกอยู่กระโดดเชือกบ้างทำ HIIT อะไรต่างๆบ้างสลับกันไป นะวันพุธเราวิ่งเบาๆอีกครั้งหนึ่งเพราะวันอังคารเราวิ่งเหนื่อยมาแล้วใช่ไหมวันพุธเราก็พักวิ่งเบาๆ วันพฤหัสเราก็วิ่งแบบคุมความเร็วโซน3จำได้ไหมฮะอันนี้วิ่งเหนื่อยหอบอันนี้วิ่งปกติเลยเท่ากับเวลาจริงที่เราจะใช้หมายถึงวิ่งด้วยเพจจริงที่เราจะใช้ที่ว่าผ่านตัดตัวหรือตามเป้าหมายของเรานะครับวิ่งวันนี้วันพฤหัสแต่ระยะทางยังไม่ต้องถึงเป้าหมายก็ได้นะฮะนะครับ อย่างที่อาจารย์บอกอาจารย์มักจะเอาลบอย่างเช่นอาจารย์ต้องการมาราธอนเพจ7อาจารย์วันนี้วันพฤหัสเนี่ยอาจารย์จะวิ่งประมาณเพจ6ครึ่ง นะแต่อย่างที่อาจารย์บอก26กิโลอาจารย์วิ่งเพจ6ครึ่งตัวเนี้ย ก็คือวิ่งให้เร็วกว่าวันจริง นะครับแต่คุมความเร็วให้ได้เท่าเดิมสม่ำเสมอตลอด นะส่วนวันศุกร์นี่ก็พักกายบริหารยืดเหยียดนะครับนะวิ่งเหยาะๆเบาๆเนี่ยเป็นการพักเพื่อวันเสาร์เนี่ยเราจะไปฝึกความอดทนนะฮะเพื่อวิ่งแบบนะช้าๆนะครับแต่ว่าได้ยาวขึ้นเขาเรียกนะ slow นะฮะ long slow distance นะครับ อาทิตย์เราก็พักแล้ววันจันทร์ก็เข้าลูปการซ้อมแบบเดิม นะเดี๋ยวก็มาดูนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนลองดูนะไม่จำเป็นต้องเป็นจันทร์อังคารพุธอย่างนี้แต่ลำดับขอให้เป็นประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าบางคนอาจจะเอาไปพักวันเสาร์ก็ได้แต่ก็ขยับตารางให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของตัวเองแล้วกันอันนี้คือตัวอย่างเท่านั้นนะครับอย่างที่อาจารย์บอกจำได้ไหมครับว่าถ้าวันนี้คุณวิ่งได้ 2.5 กิโลตั้งแต่วันนี้เลย เดี๋ยวถ้าใครคิดว่าวันนี้วันอังคารแล้วเนี่ยจะเข้าลูปตัวนี้มันไม่ทันแล้วพรุ่งนี้ก็วิ่ง2กิโลยังได้นะครับหรือว่าวันนี้ก็วิ่งแบบนะคุมความเร็วอะไรอย่างนี้ก็ตามนี้ก็ได้หรือจะรออาทิตย์หน้าแล้วเริ่มก็ได้ก็ไม่สายนะครับเพราะอาจารย์นับดูแล้วอ่ะมันทันแน่นะครับนะเราลองไปเทียบตารางปฏิทินกันดูแล้วกันนะครับถ้าวิ่งตามนี้16 วีคตามตารางอาจารย์นี้เลยนะฮะ แล้วถ้าคุณเริ่มช้าไปอีก1วีค มันก็เลทไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ก็อยู่ที่เราแล้วครับว่าเราจะมีระเบียบมีวินัยในการที่จะดูแลคุมตัวเองแค่ไหนเห็นไหมครับว่าเราเริ่มจากที่วิ่งวันเสาร์ที่เราวิ่งยาวเนี่ยที่เราเคยวิ่งได้ 2.5 เรามาเริ่มเป็นสัก3กิโล เห็นไหมแต่วิ่งช้าๆนะครับวิ่งช้าๆเท่าที่เราให้ได้3กิโล นะครับแล้วพอที่ต่อไปก็ยัง3กิโลอีกแต่ว่ามาลูปเห็นไหมครับว่าวันจันทร์เนี่ยเราจะวิ่งนะฮะวิ่งเร็ว1นาทีสลับวิ่งช้า1นาที นะเวลารวมให้ได้20นาที นะความหมายตัวนี้คือหัวใจที่เราอาจจะไม่เคยวิ่งเร็วเลยวิ่งเร็วให้เหนื่อยหอบใน1นาทีเนี่ยนะครับนะแต่ไม่ใช่หอบจนโซน5นะเอาสักโซน4 3 4แตะๆประมาณว่ายังพอพูดได้ทดลองดูนี่แต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับนะอันนี้ก็ไม่ต้องดูระยะทางนะครับการวิ่งตรงนี้ไม่ต้องสนใจระยะทางเลยไม่ต้องทำแบบที่อาจารย์บอกว่า800เมตรนะฮะนั่นเป็นนักกีฬานะครับนะอันนี้เราวิ่งเอาตามความรู้สึกเลยว่ามันเร็วสัก1นาทีแล้วก็อ่ะวิ่งเหยาะๆเหนื่อยแล้วก็อีกสัก1นาที แล้วก็วิ่งเร็วแล้วก็วิ่งเหยาะสลับกันเนี่ยรวมเวลาให้ได้20นาทีพอละ อย่างถ้าอาจารย์โดดเชือกเนี่ยตรงนี้อาจารย์โดดเชือกแทนเนี่ยอาจารย์ก็โดดเชือก1นาทีเร็วเลยโดดให้เหนื่อยเลยเสร็จแล้วก็มาหยุดพัก1นาทีแล้วก็กระโดดเชือกอีก1นาทีเนี่ยให้เร็วเลยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นการฝึกหัวใจให้มันทำงานหนัก นะครับเพื่อที่มันจะได้คุ้นเคยกับการสูบฉีดออกซิเจน ส่วนวันนี้อาจารย์ก็นะครับปั่นจักรยานแทนตอนนี้อย่างอาจารย์ออกนอกบ้านไม่ได้อาจารย์ก็ต้องปั่นจักรยานนะครับนะอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันประเด็นนั้นอย่างนี้ต้องไปวิ่งยาวๆเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันว่าถ้าเป็นความเป็นจริงทำยังไงถ้าใครวิ่งไม่ได้ทำยังไงเห็นไหมระยะทางมันจะเพิ่มประมาณ 10% ทุกๆอย่างนะฮะทุกๆประเภท มันจะเพิ่มประมาณ 10% ถึง 15% โดยประมาณนะครับและจะเห็นว่า week ที่4เห็นไหมครับ week ที่4เป็น week พัก จากตัวเลขที่เคยเป็นเนี่ยฮะ นะครับ 2.5 นี่เปลี่ยนมาเป็น2แต่อันนี้ยังคงเดิมนะครับอันนี้ไม่พักนะอันนี้เรายังคงเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับตลอดเวลาแต่ระหว่างอาทิตย์ตรงนี้เราจะพักเห็นไหมเราจะมีการหยุดพัก และโดยเฉพาะที่สำคัญนะครับก่อนใกล้วันแข่งเห็นไหมเขาเรียกว่า taper ก็คือ ลดปริมาณการซ้อมลงโดยเฉพาะอาทิตย์สุดท้ายก่อนแข่งเนี่ยก่อนวันจริงเราไม่ซ้อมเยอะเลยนะเห็นไหมฮะทุกอย่างถูกลดลงมาหมดเลยนะครับเพื่อเตรียมร่างกายให้สภาพร่างกายเนี่ยมันมีความพร้อมพอที่จะเดี๋ยวจะไปแข่งไม่ใช่เรามาซ้อมหนักอัดเอา 2-3 วันสุดท้ายนี่ไม่ได้ อันนี้เป็นหลักการทั่วไปเลยนะครับของกีฬาที่เกี่ยวข้องกับความทนทานเกี่ยวข้องกับเนี่ยนะทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความทนทานตัวนี้ก็จะเป็นหลักนี้หมดเลยส่วนตัวเลขเหล่านี้ก็แล้วแต่นะครับต้องไปปรับเอาให้บางคนอาจจะถือว่าตารางของอาจารย์นี่ต้องถือว่าเป็นแบบเด็กที่สุดแล้วนะหมายว่าต้องซ้อมแบบนี้ถึงจะผ่านนะครับนะส่วนใครที่มีเป้าหมายเข็มขัดทองคำก็ นะครับใช้ตัวเลขตัวนี้ก็ถือว่าต่ำไปนะฮะถ้าใครต้องการเข็มขัดทองคำก็ต้องไปซ้อมให้หนักกว่านี้อีกนะครับหรือใครแค่แบบอยากให้ผ่านสบายๆไม่ต้องแบบเอาฉิวเฉียดก็เพิ่มความเข้มข้นให้หนักขึ้นไปตามหลักการที่อาจารย์อธิบายแล้วถ้าเกิดใครไม่เข้าใจว่าจะปรับตารางนี้ยังไงก็อาจจะทดลองนะแชทมาคุยกันกับอาจารย์ก็ได้โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการ ทีนี้แต่ละวันก็มีขั้นตอนการฝึกซ้อมนะอาจารย์อาจจะไม่พูดละเอียดนะครับก็ได้เขียนไว้ให้หมดแล้วว่าไม่ใช่อยู่ๆไปถึงซ้อมเลยมันก็ไม่ได้นะครับอาจจะออกไปเดินเขาเรียกกระตุ้นร่างกายให้มันเริ่มตื่นตัวสัก5นาที10นาทีให้มันพอมีเหงื่อซึมแล้วก็กายบริหารยืดเหยียดนะครับยืดเหยียดก็ยังมี2แบบนะครับเดี๋ยวนี้เขาก็จะมียืดเหยียดแบบ dynamic นะยืดเหยียดแบบ dynamic ลองไปเอาคำนี้ไป search ดูแล้วหาอ่านใน YouTube ดูนะครับมันก็เป็นงานวิจัยใหม่ๆที่บอกว่ามันก็จะมีประสิทธิภาพต่อการที่นักกีฬาจะปฏิบัตินะ เขาเรียก perform หรือทำการซ้อมได้ดีลดอาการบาดเจ็บความเสี่ยงของการบาดเจ็บได้ดีอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็หลังจากซ้อมเสร็จก็ไม่ใช่หยุดเลยนะฮะไม่ใช่นะก็เราก็อาจจะต้องพักแล้วก็มีการยืดเหยียดนะวิ่งเหยาะๆลดอัตราการให้มันคลายกรดแลคติกร่างกายมันจะได้กลับคืนสู่ความปกติเร็วขึ้น อันนี้ก็เป็นวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วนะนักกีฬาทั่วๆไปก็ทำแบบนี้ของเราก็พยายามยึดหลักแบบนี้ให้ได้นะครับนะแล้วก็ยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบ static ก็คือจะยืดแบบเหยียดค้างเอาไว้สัก10วิ ส่วนยืด dynamic เนี่ยมันจะยืดแล้วก็ปล่อยยืดแล้วก็ปล่อยยืดแล้วก็ปล่อยกล้ามเนื้อมัดเดียวกันแต่ยืดกันคนละแบบประสิทธิภาพในการที่จะใช้งานก็ต่างกันนะครับ ก็มีคลิปเยอะแยะเลยนะครับลองหาอ่านดูแล้วก็นะครับที่สำคัญคือหลังจากที่เราใช้ร่างกายไปแล้วนะครับเราควรจะต้องทานอาหารทันทีนะครับเพื่อไปเพิ่มสารอาหารแล้วสารอาหารเหล่านี้มันจะเข้าไปซ่อมแซมส่วนสึกหรอและส่วนที่สึกหรอเนี่ยมันไม่ได้รับสารอาหารที่ดีเนี่ยอย่างเช่นกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะไปเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับแม้แต่ไอตัวคาร์โบไฮเดรตที่เราทานไปมันก็จะไปสะสมในเซลล์ไขมันในเซลล์กล้ามเนื้อทั้งหมดเพื่อที่วันต่อไปเราจะได้ซ้อมได้ไกลขึ้นถ้าเราทานอาหารไม่เพียงพอมันก็จะมีปัญหาต่อการฝึกซ้อมในวันถัดๆไปต่อไปเลยนะครับอันนี้ก็อาจารย์ก็อยู่ในลูปที่แบบกินไม่พออะไรก็มีนะครับมันก็หลายอย่างก็จนแบบมีประสบการณ์นะครับในการที่จะดูแลตัวเองนะฮะ โอเคนี่ก็เป็นสิ่งที่ถ้าวันจริงนี่ก็เรามาคิดกันไว้คร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะมันอาจจะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับวันจริงก็เหมือนกันครับไม่ใช่อยู่มาเราจะไปวิ่งได้เลยนะครับเราก็ต้องมีการอบอุ่นร่างกายแล้วก็ที่สำคัญนะครับในการวางแผนวิ่งวันจริงเราไม่จำเป็นต้องวิ่งเพจเดียวตลอดเวลานะครับ ซึ่งอาจารย์แนะนำว่าให้ควรแบ่งนะความเร็วเป็น 2-3 ส่วน แล้วกำหนดว่าจะวิ่งยังไงให้รวมแล้วได้ตามเป้าหมายเดี๋ยวมาดูตัวอย่างตารางนะครับ แล้วก็ควรจะเริ่มจากช้าๆก่อนไม่ใช่อัดตู้มเหมือนนักกีฬาที่เราแบบนะเห็นในการแข่งมาราธอนอันนั้นเขาซ้อมมาของเขาแบบนั้นแหละไอการที่เขาอัดออกไปนั้นมันอาจจะไม่ใช่นะครับความเร็วของเราแต่เป็นความเร็วที่สบายของเขาอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นก็ต้องดูด้วยนะครับเราซ้อมมายังไงก็ต้องวิ่งแบบนั้นนะครับ นะแล้วก็คุมเวลาให้เป็นไปตามแผนที่วางซึ่งถ้าใครไม่มีนาฬิกาตัวนี้เดี๋ยวนี้มันมีนาฬิกามันมีมือถือนะครับทุกคนมีมือถือนะก็สามารถที่จะนะครับใช้มือถือในการควบคุมนะฮะการซ้อมของตัวเองได้อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของคนที่จะผ่านคัตออฟ เห็นไหมครับเวลาที่เราต้องการรวม2ชั่วโมง15กิโลเมตรผู้ชายเนี่ย2ชั่วโมงที่บอกว่าต้องเพจ8เนี่ย เราไม่ควรจะวิ่งเพจ8ตั้งแต่แรกไปจนจบนะครับมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้แล้วมันไม่มีประสิทธิภาพนะครับถ้าใครวิ่ง8แล้วมันไปหมดก่อนนะครับตอนท้ายๆมันอาจจะคงเพจ8ต่อไปไม่ได้นะครับถ้าใครซ้อมไม่ถึง นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราค่อยๆกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยเริ่มนะครับปรับตัวจากเพจช้าๆขึ้นมาแล้วก็ขยับขึ้นไปอย่างเงี้ยมันเป็นไปตามนั้นจริงๆเลยนะครับจันใช้มาอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงเลยนะครับอยู่ที่การซ้อมของเราเองนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างผู้หญิงก็เหมือนกันครับนะก็อาจจะเริ่มจาก9นะนาที15วิซึ่งอันนี้เนี่ย อาจารย์แล้วพวกหนูจะรู้ได้ไงเป๊ะๆขนาดนั้น พวกคุณต้องซ้อมบ่อยๆแล้วก็ลองทดลองดูว่าในทุกๆวันที่ซ้อมเราก็ดูเพจของเราไปตลอดเวลาไอ้นาฬิกาที่เรามีไอ้โทรศัพท์ที่มือถือที่เรามีเนี่ยมีไอ้ปลอกรัดแขนแล้วก็โทรศัพท์มือถือเสียบไว้มันมีโหมดตั้งให้ออกเสียงได้ว่ากิโลที่ผ่านไป1กิโลนี้คุณ เพจเท่าไหร่อะไรมันบอกตรงนี้มันมีเดี๋ยวนี้มันมีแอปพวกนี้อยู่นะครับมันก็ลองหามาใช้ฝึกใช้ดูนะครับ โอเคนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนที่นะครับเป็นหลักการคร่าวๆเดี๋ยวไปลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับส่วนการพักฟื้นหลังแข่งจังก็ไปเร็วๆแล้วกันนะครับอย่างที่บอกทุกอย่างเราจะหยุดทันทีไม่ได้นะครับต้องมีการนะฮะค่อยๆวิ่งเหยาะๆให้ร่างกายมันค่อยๆปรับอุณหภูมิไม่ใช่เข้าเส้นชัยปุ๊บนอนแผ่หลาอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าไม่ดีนะครับมันจะมีผลต่อวันถัดๆไปที่เรียกว่าทะเลาะบันไดเคยได้ยินคำนี้ไหมฮะทะเลาะกับบันไดคือพวกนักวิ่งมาราธอนหลายๆคนเนี่ยนะพอ วิ่งวันถ้าใครซ้อมมาไม่ดีเนี่ยวันต่อไปเนี่ยนะฮะทะเลาะกับบันไดแน่นะครับก็คือขึ้นบันไดเนี่ยโอ้โหโอยโอยโอยตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะครับ นะแล้วก็อันนี้เป็นการประคบน้ำแข็งอย่างอาจารย์แข่งไตเสร็จเนี่ยบางที่เขาจะทำเป็นนะฮะถังน้ำแข็งให้เรานักกีฬาโดดลงไปแช่ได้เลยอย่างเงี้ยนะครับนะ อันนี้ก็ที่สำคัญทานอาหารนะครับเพื่อไปซ่อมแซมส่วนสึกหรอแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนี่ก็จะคร่าวๆนะครับนะแล้วก็ถ้าใครอยากจะซ้อมอย่างอาจารย์จะลงอีเวนต์ต่อไปอาจารย์ก็ต้องเนี่ยเริ่มตารางซ้อมใหม่อีก15อีก14อีก16 week หรือ20 week ก็แล้วแต่ว่ารายการแข่งมันมีเมื่อไหร่ นะครับของพวกเราก็ปีหนึ่งวิ่ง15ถ้าเราแค่ปีหนึ่งวิ่ง15กิโลทีหนึ่งเราก็อาจจะนะครับวิ่งพอช่วงเดือนที่ไม่ได้ซ้อมวิ่ง15กิโลแล้วก็ซ้อมเพื่อรักษาสุขภาพไปนะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องซ้อมถึง15กิโลวิ่งวันละ5กิโลวันละ3กิโลอย่างนี้ประคองให้ร่างกายมันมีสุขภาพแข็งแรงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำสม่ำเสมอตลอดทั้งปีนะครับแล้วใกล้ๆวัน15กิโลเราค่อยมาสร้างประสิทธิภาพที่สำหรับจะให้วิ่งจบ15กิโลก็ค่อยไปซ้อมตอนนั้นก็ได้นะครับทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกันไม่จำเป็นว่าโอ้โหวิ่ง15กิโลแล้วเราต้องซ้อม15กิโลทั้งปีไม่จำเป็นนะครับแต่เราไม่ควรหยุดซ้อมวิ่งเลยนะครับหมายความว่าเราควรจะวิ่งอย่างน้อยวันหนึ่ง3กิโล5กิโลนะครับเพื่อรักษาให้ร่างกายหรือจะซ้อมแบบ3ประเภทที่จันว่านี้ไปเรื่อยๆแต่ว่าปรับตัวเลขให้มันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ห้ามหยุดวิ่งนะห้ามหยุดซ้อมไม่งั้นมันจะมาฟื้นใหม่มันใช้เวลาพอสมควรนะครับ อ่ะนี่ก็เรื่องสุดท้ายนะครับใกล้ๆสุดท้ายแล้ว มีรองเท้าวิ่ง คู่เดียวก็วิ่งได้นี่เขาก็แซวนะครับว่าในบรรดาเพจนักวิ่งนะอุปกรณ์การวิ่งต้องมีอะไรบ้าง นะครับอันนี้ก็นะฮะอันนี้คนที่เขาวิ่งจริงๆเขาอาจจะไม่มีอะไรแต่บางคนนี่เทพอุปกรณ์นะฮะก็เป็นขำๆนะฮะในสมัยที่การวิ่งดังๆเขาก็จะมีเว็บเพจนะครับที่เกี่ยวกับการวิ่งเยอะเลยนะครับแต่ตอนนี้2ปีที่ผ่านมาการวงการเหล่านี้ก็ซบเซาทุกๆวงการนะซบเซากันหมดก็อาจจะยังไม่เห็นความตรงนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องขำๆนะฮะลองไปอ่านดูนะครับว่าการวิ่งไม่ใช่เรื่องยากมีหมวกใบละพันนี่เขาก็ประชดนะฮะมีเสื้อ Dri-FIT อะไรเงี้ยเสื้อที่แห้งเร็วนะครับนะอันนี้ก็เราไม่จำเป็นถึงขนาดนี้นะครับพวกเราไม่จำเป็นต้องถึงขนาดนี้ ทีนี้ มาดูสิ่งที่แนะนำว่าพวกเราควรจะต้องมีรองเท้าวิ่งแต่ว่าสำหรับคนที่มีอะไรจำกัดเรื่องของรองเท้าวิ่งก็ลองดูครับรองเท้าวิ่งที่มัน ถูกและดีมันก็มีอยู่นะฮะมันก็พอมีอยู่หรือถ้าไม่มีจริงก็เนี่ยนันยางที่เรามีก็วิ่งได้ครับไม่ใช่หมายความว่าต้องไปหาซื้อรองเท้าวิ่งนะไม่จำเป็นนะครับถ้าเราไม่มีกำลังเราก็เอาเท่าที่เรามีแล้วเราก็ใช้เท่าที่ใจอย่าวิ่งเท้าเปล่า เพราะวิ่งเท้าเปล่านี่มันเป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งเลยนะครับที่จะต้องมีการศึกษานะครับแต่ว่าก็มีคนชอบอยู่เหมือนกันนะครับวิ่งเท้าเปล่า นะครับนะนี่ก็ลอง search ดูในอินเทอร์เน็ตก็มีอยู่ นะแต่ควรจะมีอะไรที่ป้องกันนะเท้าของตัวเองไว้ในระดับหนึ่ง ทีนี้ที่สำคัญครับพวกเราปัจจุบันนี้ในการจับเวลาวิ่งนี่คงจะลำบากเนาะคงไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อนาฬิกาจับเวลาอะไรสำหรับวิ่งในการวิ่งอะไรอย่างนี้ไม่จำเป็นนะครับแต่ที่สำคัญอาจารย์คิดว่าทุกคนมีมือถือแล้วอาจารย์อยากให้ทุกคนลองศึกษาเรื่องแอปวิ่งดูนะครับซึ่งที่นิยมปัจจุบันนี้แล้วก็เป็น Run นะฮะ Run อะไรเนี่ย Runtas นะ Runtastic กับ Endomondo ลอง search หาดูนี่นะมีคลิปอยู่เดี๋ยวอาจารย์ลองเข้าคลิปให้ดูเนี่ยเขาก็จะมีคลิปเนี่ยนะครับในการที่จะเข้าไปที่ตรงนี้เข้าได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวลองเข้าดู นะครับนี่ก็จะเป็นคลิป เป็นภาษาไทยนะครับคลิปคนไทยเขาทำเอาไว้ นะครับก็พูดถึงเรื่อง มีโฆษณาซะแล้ว อยากรู้เพจระยะเท่าไหร่แต่ไม่มีนาฬิกาทำยังไง skip ad ซะหน่อย
สวัสดีค่ะ
นี่ก็คลิปเยอะแยะเลยนะครับ
วันนี้นะคะชีก็มีแอปพลิเคชันดีๆนะคะของ
ลองไปหาดูนะฮะ search ดูว่าเนี่ย
แอปวิ่งเนี่ยมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ
เพจ เดี๋ยวลองไปหาความรู้ดู
หากใครนะคะยังไม่มีสมาร์ทวอช
นะฮะเขาก็บอกว่าใครยังไม่มีสมาร์ทวอทช์จะยังไงอะไรยังไงก็นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ลองไปดูในตัวนี้ก็ได้หรืออีกคลิปหนึ่งเขาก็พูด นะครับเหมือนกันนะครับว่า อันนี้นะครับเป็นการแนะนำคลิปของเขาเลยอย่างเงี้ย นะ
ช่วงนี้ติดตาม Digital Lifestyle กับผมทัศนัยกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาเกาะกระแสเรื่องของคนรักสุขภาพกันหน่อยเพราะว่า
อันนี้เป็นรายการทางทีวีนะครับพูดถึง นะ ก็ search คำว่าแอปวิ่งอ่ะเจอแน่ๆนะครับใน YouTube
ปัจจุบันนี้คุณผู้ชมหลายคนชอบออกกำลังกายกันมากขึ้นทั้งเรื่องของการปั่นจักรยานทั้งเรื่องของการวิ่งเพราะทำให้เรานั้นมีสุขภาพดีนะครับ
อันนี้ตั้งแต่ปี 2515 แล้วนะคลิปนี้ แต่ก็ยังใช้ได้นะครับใช้ได้
ปัจจุบันนี้เขามีการทำแอปพลิ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคลิปนะฮะที่สามารถจะหาได้ตามอินเทอร์เน็ตนะครับแอปวิ่ง search คำว่าแอปวิ่งแล้วก็ลองเข้าไปศึกษาดูนี่เป็นตัวอย่างคลิปเท่านั้นโอเคนะฮะอันนี้ก็สำคัญนะครับเพราะมันจะช่วยทำให้เราควบคุมอย่างที่อาจารย์บอกว่า pace เราควรจะต้องรู้ว่า pace ที่เราวิ่งตอนนี้เป็นเท่าไหร่ และเราอยู่ต่ำกว่า เป้าหมายไหมก็คือเป้าหมายที่สำคัญก็คือ cut off เราอยู่ต่ำกว่า cut off ไปอย่างหมายความว่าเราวิ่งเกิน cut off ไปก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่า2กิโลแรกเราวิ่ง10อย่างเงี้ย10 pace 10โอ้ตายแน่ไม่ผ่านแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าคุณวิ่ง pace 10แล้วคุณเหนื่อยหอบแฮกๆที่แค่2กิโลเนี่ย ยากครับที่จะไปถึง15กิโลถ้าไม่พัฒนาไม่ฝึกซ้อมนะครับตามหลักการที่จะแนะนำไปอันนี้ก็ลำบาก โอเคนะครับ สิ่งที่อาจารย์ยังไม่ได้พูดนะครับแล้วทุกคนสามารถจะหาความรู้เพิ่มเติมได้ใน YouTube ในนะฮะอินเทอร์เน็ตมีเยอะเลยนะครับวิทยาศาสตร์ของการวิ่งมีอะไรบ้าง นะมันมีคลิปที่สอนท่าวิ่งที่ถูกต้องเอาตั้งแต่การแกว่งแขนที่ถูกต้องไปเลยดีกว่า นะอย่างทุกวันนี้อาจารย์ก็ยังซ้อมแกว่งแขนอยู่นะครับซ้อมเดิน marching หมายความว่ายกแขนกับขาให้สัมพันธ์กันอะไรเงี้ยอาจารย์ก็ยังทำอยู่ทุกวันนี้นะครับนะมันเป็น basic ที่เราต้องพัฒนานะครับการ นะฝึกท่าวิ่งที่ถูกต้องว่าเราควรจะลงปลายเท้าลงเต็มเท้านะแต่ส้นเท้าไม่แนะนำนะครับนะฮะแล้วก็สำหรับมือใหม่ก็ไม่แนะนำอีกเหมือนกันที่จะวิ่งนะครับลงปลายฝ่าเท้านะครับเราควรจะวิ่งเต็มฝ่าเท้าอย่างเงี้ย เราก็ไปลองหาอ่านดูนะครับท่าวิ่งที่ถูกต้องควรจะเป็นยังไงหา search ฟังใน YouTube เยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วก็การเพิ่มประสิทธิภาพในการวิ่งอาจารย์ก็ให้หลักการไปนิดนึงแล้วนะครับก็ลองไปหาศึกษาเพิ่มเติม การเลือกอุปกรณ์การวิ่งที่เหมาะสมกับเรากำลังทรัพย์ที่เรามีก็มีเยอะแยะเลยนะครับซึ่งตอนที่2ปีก่อนที่โควิดระบาดเนี่ยวงการการวิ่งวงการไตรกีฬานี่บูมมากนะครับหมายว่าเรียกว่าเป็นจุดพีคเลยแหละ นะครับจากที่ตอนที่จะเริ่มแข่งไตรกีฬาใหม่ๆนี่แทบจะไม่มีคนรู้จักไตรกีฬาเลยอย่างเงี้ยนะฮะโอ้โหพอหลังจากปี2510 2018 2019เนี่ยบูมมากไตรกีฬานะครับจองเรียกว่าเปิดมานาทีนึงนะฮะ ไม่เกินชั่วโมงครับคนสมัครเต็มแล้วอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับนะ